ให้กำลังใจครอบครัวน้องกอหญ้า เรียกได้ว่าสาวสองน้องกอหญ้าหลังจากถูกไรเดอร์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดได้มีเฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความระบุว่าได้รับพวงหรีดจากนางงามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 แอนนาเสืองามเอี่ยม ส่งไปร่วมไว้อาลัยให้น้องกอหญ้าปิยดาสรกุล เมื่อรู้ว่าน้องกอหญ้าเป็นแฟนคลับของเธออยู่ โดยน้องกอหญ้ากลับไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตารับท่าน แล้วนำท่านเข้าร่วมในความสุขนิรันดร ในพระอาณาจักรของพระเจ้าเทิน ซึ่งกำหนดการสวดภาวนาอุทิศให้แก่น้องกอหญ้า ณ ศาลาพระหฤทัย ซอยแยกอรุณอมรินทร์ 4 ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ซึ่งร่วมส่งน้องกอหญ้าเข้าสู่อ้อมกอดของพระเจ้าไม่ต้องทำงานทุกวันแล้ว พักผ่อนให้สบายนะคะ